ครับผมสวัสดีครับผมนี่อยู่ที่โกดัง3เอกซาวด์ครับผมโกดังนี้ก็เป็นโกดังที่ขึ้นโครงรถแห่ครับผมมาดูกันว่าตอนนี้เรามีคันไหนบ้างครับรถแห่ก็มีมาหลายคันครับผมสำหรับคันแรกฝั่งนี้ครับคันนี้เป็นรถแห่สายใต้ครับผมเอาโครงเก่ามาโมโครงใหม่ครับคันนี้ตอนแรกเราว่าจะกินหมูครับไม่หมูครับมีโครงเก่ามาแล้วว่าจะทำประตูข้างอะไรง่ายขึ้นไปเลย ไม่ใช่ครับเอาโครงเก่าออกทั้งหมดติดเหล็กใหม่ทั้งหมดครับผมคันนี้ครับเพื่อความแข็งแรงรถลูกค้าครับมาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เป็นประตูไฮดรอลิกนะครับผมครับนี่ฝั่งนี้ครับแต่ก่อนครับเป็นโครงธรรมดาครับผมครับเป็นโครงธรรมดาไม่มีอะไรครับผมครับทีนี้โครงเขาครับเป็นใยแก้วครับผมไม่สามารถติดโป่งติดแผ่นได้ครับผมเราเลยทำการรื้อออกหมดครับผมแล้วก็ใส่เหล็กใหม่ทั้งหมดเห็นไหมครับนี่ครับแทบจะไม่ได้อะไรครับโครงเก่าครับได้แต่หลังคาครับตรงนั้นเราใส่หมดครับคันนี้ก็มีการเสริมแต่งกันไหมครับเพิ่มประตูไฮดรอลิกขึ้นมา2ข้างใต้กับบนครับสำหรับตัวนี้ครับผมครับฝั่งนี้ก็เป็นประตูทางขึ้นเครื่องธรรมดาครับก็เพิ่มมีตูดบัสเข้ามาสำหรับคันนี้ครับผมครับก็เพิ่มความสวยความเก๋ของรถไปอีกครับสำหรับตูดบัสครับผมขยับไปหนึ่งคันครับคันนี้ครับผมครับเป็นคันรถแห่ตุ้มโฮมกาฬสินธุ์ครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากสำหรับการออกแบบครับเพราะว่าลูกค้า 1 ต้องการพื้นที่ใช้งานเยอะครับ2ต้องการโชว์ power ครับผมครับโชว์ power ครับ power อยู่ชั้น2นะครับผมนี่ครับ3อีกต้องการตู้หมุนอีกครับผมคันนี้ครับเป็นฟังก์ชัน 10 ล้อครับผม7เมตร80มาดูกันเราจัดสรรกันยังไงครับเวทีลิ้นชัก2 step ครับผมกว้าง3เมตร80ครับผมดึงออกได้4เมตรครับสำหรับคันนี้ครับดึงได้4เมตรเลยนะครับผมครับสามารถเวทีเปิดปีกได้ครับนี่เปิดปีกได้สำหรับเวทีตัวนี้ครับถือว่าออกแบบยากมากเพราะว่า power ก็ไม่รู้จะไว้ตรงหนูตรงไหนครับผมครับชั้นบนครับตรงเครื่องปั่นครับแล้วก็จะมีกอง1ชุดแล้วก็มี power 1 rack อยู่ข้างบนครับผมครับแล้วก็ power จะฝังอยู่ข้างล่างอีกนะครับผมครับจุดหา power ไว้ยากมากครับผมเพราะว่าลูกค้าครับเน้นใช้งานทุกที่ทุกจุดใช้งานทุกจุดสำหรับรถคันนี้ครับผมคันนี้ก็จะมีเบสหน้า 16 ดอกครับผมครับแล้วก็จะมีพิเศษอีกครับผมครับคันนี้ก็มีตู้ยื่นครับฟังก์ชันใหม่ที่เราแบบคือใช้ปลอกไฮดรอลิกครับดุนครับยันขึ้นฟ้าครับเอียง 45 องศาครับขึ้นไปข้างบนสำหรับคันนี้ครับสำหรับรถแห่ตุ้มโฮมครับก็รอชมครับผมมาทีนี้มีอีกหนึ่งคันครับคันนี้ก็เป็นรถแห่จังหวัดเลยครับผม 12 ล้อคันนี้ครับผมกำลังเข้าคิวงานตัวถังครับพรุ่งนี้ก็น่าจะขึ้นโครงแล้วสำหรับคันนี้ครับผมครับคันนี้ก็จัดระบบเต็มเหมือนกันครับหมุนหน้าหมุนหลังตู้ยื่น2ฝั่งสำหรับคันนี้ 12 ล้อคันนี้ครับผมที่กำลังขึ้นโครงฝั่งนึงก็เป็นปิกอัพครับนี่ปิกอัพคันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับผมหลังจากที่เรารีวิวไป2คลิปเห็นไหมครับตัวนี้ก็หมวกหน้ารถเสร็จหมดแล้วครับผมคันนี้ครับก็เพิ่งเข้าใหม่ครับผมไปขับมาจากจังหวัดอุบลสำหรับคันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงของลูกค้าเลยครับสำหรับคันนี้ครับไปไกลมากครับผมครับรถแห่ครับก็กำลังเข้ามาอีกหลายคันครับที่สำคัญตอนนี้ครับที่ยังไม่เข้ามาหนึ่งครับรอทะเบียนครับนี่ทะเบียนเป็นส่วนที่สำคัญมากในการทำรถแห่ครับซื้อมาปุ๊บต้องได้ทะเบียนก่อนครับก็จะขึ้นได้ว่าเป็น12ล้อ12ล้อก็จะเข้ามาอีก 2-3 คันครับแต่รอทะเบียนก่อนครับผมว่าเป็นพวกตระกูล10ล้อครับนี่10ล้อ10ล้อวิกเตอร์ก็กำลังเข้ามาอีกหลายคันครับปิกอัพก็กำลังเข้ามาหลายคันสำหรับตรงนี้ครับผมครับสำหรับรถแห่ของเราครับผมครับตอนนี้ผมตั้งใจไว้ครับผมครับ1เดือน ต้องส่งได้1คันครับอย่างนั้นไม่ทันออกภาษาแน่นอนครับต้องมีการวางแผนดีๆครับอย่างปิกอัพคันนี้ครับนี่เราก็จะส่งเดือนหน้าครับนี่คันนี้เดือนหน้าครับผมคันภาคใต้ครับเดือนต่อไปครับนี่เราจะขยับส่งเดือนละคันเดือนละคันเดือนละคันไปเรื่อยครับเพราะว่าแผนกเหล็กของเราครับมีหลายแผนกครับนี่แผนกขึ้นโครงครับผมก็ได้ขึ้นโครงครับแผนกเก็บรายละเอียดก็ไปกับรายละเอียดพวกตีโป่งอีกช่างอีกทีมหนึ่งครับแผนกประตูก็ช่างอีกทีมหนึ่งไฮดรอลิกพวกระบบไฮดรอลิกก็ช่างอีกทีมหนึ่งครับทำให้งานตอนนี้มันไวมากขึ้นครับคันหนึ่งครับเราใช้เวลาแค่ 20 วันครับในการขึ้นโครงสร้างครับผมว่าเป็นทั้งนั้นตัวถังครับไฮดรอลิกประตูทุกอย่างครับ 20 วันเท่านั้นก็สามารถเป็นรถออกไปแล้วครับผมเป็นรถแล้วปุ๊บนี่ครับไปอย่างนี้ก่อนแล้วก็ต่อไปช่างสีครับนี่ช่างสีครับสำคัญอีกจุดหนึ่งครับช่างสีช่างโป๊ครับผมครับก็จะประมาณนี้สำหรับงานโกดัง3ของเราครับผมครับไว้ติดตามครับอีกหลายกันกำลังเข้ามากับเอกซาวด์ผมคุณครับผม